วันนี้พี่เน่จะมาแชร์ในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะนั่นก็คือเมนูช็อกโก้นมมิ้นท์ปั่นค่ะ สวัสดีค่ะพี่เน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะพี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยอร่อยอีกแล้วค่ะเมนูวันนี้ที่พี่เน่จะมาแชร์นะคะเป็นเมนูที่เชื่อได้เลยค่ะว่าแบบจริงๆก็ฮิตกันมานานแล้วแหละแต่ว่าวันนี้พี่เน่จะมาแชร์ในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะนั่นก็คือเมนูช็อกโก้นมมิ้นท์ปั่นค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าช็อกโก้นมมิ้นท์ปั่นของพี่เน่เนี่ยพี่เน่จะทำออกมาในรูปแบบยังไงให้แบบอร่อยแล้วก็รู้สึกว่ามันได้ความเข้มข้นมากขึ้นนะคะวันนี้ค่ะพี่เน่ก็จะมีวัตถุดิบนะคะที่ใช้อยู่ไม่กี่ตัวค่ะก็คือแน่นอนค่ะช็อกโก้ก็ต้องมีผงโกโก้นะคะวันนี้เราใช้เป็นผงโกโก้ของ Oriental Coffee เราค่ะแล้วก็พี่เน่จะมีนมสดรสจืดนะคะสำหรับนมสดรสจืดนะคะพี่เน่ก็ใช้เป็นของแมกโนเลียนะคะนมโคแท้ 100% เนาะแล้วพี่เน่ก็จะมีนมผสมค่ะนะคะเอามาสำหรับเพิ่มความหวานมันเนาะพี่เน่ก็มาใช้เป็น teapot แบบนี้นะคะอันนี้เดี๋ยวนี้ต้องโชว์ให้ดูด้วยนะคะเพราะหลายๆคนบางทีพอทำคลิปไปแล้วเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์มาว่าพี่เน่ใช้ของอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่อ่ะพี่เน่ใช้นี้นะคะ teapot ข้นหวาน2กระป๋องแล้วก็เป็น teapot ข้นจืด extra 1กระป๋องบวกกันนะคะผสมกันเลยค่ะแล้วก็มาใส่ขวดเอาไว้แบบนี้จะได้สะดวกในการใช้งานเนาะแล้วก็พี่เน่จะมีไซรัปนะคะเป็นไซรัปมิ้นท์ของซินยอริต้าค่ะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าพี่เน่จะทำเป็นช็อกโก้นมมิ้นท์ปั่นยังไงนะคะให้อร่อยแล้วก็เข้มข้นค่ะก็วันนี้เราแชร์เป็น2สูตรเลยละกันนะคะ16ออนแล้วก็22ออนค่ะเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวพี่เน่จะทำเป็นซอสช็อกโก้หรือว่าซอสช็อกโกแลตหรือว่าซอสโกโก้เนี่ยแหละค่ะเอาเก็บไว้สำหรับแบบใช้ทำเมนูต่างๆได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันค่ะสำหรับสูตรซอสช็อกโก้ของพี่เน่นะคะพี่เน่ก็คือจะใช้เป็นนมผสมเนี่ยแหละค่ะจะใส่ลงมานะคะที่1สูตรเนี่ยก็คือว่าใช้นมผสมที่2ออนหรือว่า60 ml นะคะต่อผงโกโก้1ช้อนโต๊ะหรือว่าประมาณ10กรัมค่ะพี่เน่ก็คือจะใส่เป็นนมผสมนะคะเดี๋ยวเราทำสักประมาณ3สูตรละกันนะคะพี่เน่ก็เลยจะใส่นมผสมมาที่6ออนนะคะใส่เลยเนาะ6ออนอันนี้นี่ก็คือแก้วละ1ออนครึ่งนะคะก็ต้องใส่4แก้วนะคะอย่างนั้นเลย อันนี้คือ6ออนนะคะซึ่งถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำเป็นนมผสมไว้แบบนี้ค่ะ1สูตรที่พี่เน่ใช้2ออนหรือว่า60 ml อะค่ะก็คือว่าเป็นนมข้นหวานอยู่ที่40 ml แล้วก็นมข้นจืดที่20 ml นะคะแต่ว่าพอมาเป็นพี่เน่ทำทีเดียว3สูตรอย่างเงี้ยค่ะใช้เป็นนมผสม6ออนก็ง่ายๆนะคะก็คือจะเป็นนมข้นหวานที่4ออนนะคะแล้วก็นมข้นจืดที่2ออนนั่นเองเนาะเสร็จแล้วค่ะพี่เน่ก็จะมาใส่ผงโกโก้ของ Oriental Coffee เรานะคะก็ผงโกโก้ค่ะ3สูตรก็คือ3ช้อนพูนๆนั่นเองค่ะหรือว่าถ้าหากว่าใครชั่งนะคะก็30กรัมเนาะแต่ว่าคือเราตักซะจนเรารู้แล้วว่าอันนี้ค่ะก็คือ10กรัมนะคะใส่ไปเลย3ช้อนนะคะ ชั่งเอาก็ได้นะคะเพื่อความแบบว่า แน่นอนนะคะ คงที่ก็ชั่งเอานะคะ30 กรัม 1สูตรก็คือ10 กรัมเสร็จแล้วพี่เน่ก็คนนะคะก็คือคนให้โกโก้เขาละลายเข้ากับนมผสมนั่นเองค่ะ นี่นะคะเราก็คือสามารถที่จะแบบว่าคนผงโกโก้เข้ากับนมผสมแบบนี้ได้เลยนะคะไม่ต้องใช้น้ำค่ะเพราะว่านี่คือผงโกโก้ 100% นะคะก็เขาละลายง่ายนะคะแล้วก็ละลายเข้ากับนมผสมเนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะได้มาเป็นซอสช็อกโก้แบบนี้เลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะซึ่งเราสามารถที่จะเทซอสเนี่ยนะคะใส่ในขวดบีบเอาไว้ได้เลยนะคะเวลาที่เราใช้งานก็คือเรียกว่าก็คือบีบใช้ได้เลยแบบนั้นเนาะตอนนี้นะคะก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำเมนูช็อกโก้นมมิ้นท์ปั่นกันค่ะซอสช็อกโก้ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาทำแก้ว 16 ออนกันก่อนนะคะสำหรับสูตร 16 ออนนะคะพี่เน่จะใส่นมสดรสจืดที่ 5 ออนค่ะหรือว่า 150 ml นะคะเราก็เทเลยนะคะอันนี้ก็คือเต็มถ้วยนี้ 4 ออนค่ะ แล้วก็อีก 1 ออนเนาะ อันนี้นะคะ 5 ออนค่ะ 150 ml เสร็จแล้วค่ะพี่เน่ก็จะมาเพิ่มความหวานมันนะคะด้วยนมผสมค่ะสำหรับนมผสมเมนูปั่นนะคะคือพี่เน่ไม่เอาหวานมากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีความหวานจากตัวซอสช็อกโก้อยู่แล้วนะคะพี่เน่ก็เลยจะใส่นมผสมเนี่ยค่ะอันนี้คือเราจะใส่ที่1ออนครึ่งนะคะหรือว่า45 ml ค่ะถ้าหากว่าใครไม่ได้ผสมเอาไว้นะคะก็เป็นนมข้นหวานที่ 30 ml แล้วก็นมข้นจืดที่ 15 ml นะคะใส่มาเลยนะคะแต่ว่าอยากจะเพิ่มรสหวานก็คือเอาที่เต็งชอบได้เลยนะคะก็คือแบบอยากจะหวานมากก็เพิ่มนมผสมอยากจะหวานน้อยก็ลดนมผสมแบบนั้นเลยเนาะแล้วเราจะมาใส่ตัวไซรัปมิ้นท์ค่ะของซิโนริต้านะคะที่พี่เน่ชอบของซิโนริต้าเพราะว่าพี่เน่มีความรู้สึกว่าคือมิ้นท์เขาแบบมีความเข้มข้นสีสวยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเย็นซ่ามากจนเกินไปแต่ให้ความมิ้นท์นะคะ โฆษณาให้เขาตลอดนะคะ <laughs> แต่จริงๆก็คือโอเรียนทัลเราใช้นั่นเองนะคะโอเคน้ำแข็งนะคะก็เต็มแก้วพูนเล็กน้อยค่ะใส่ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จัดการปั่นเลยค่ะ ด้วยเครื่องปั่นโรโมร่านะคะ อันนี้เป็นโรโมร่า blender นะคะก็คือรุ่น 1680 วัตต์ค่ะพี่เนกก็จัดการปั่นเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพี่เนจะให้ดูก่อนนะคะว่านี้คือซอสช็อกโก้ของเราเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะมาเทใส่ขวดบีบแบบนี้ได้นะคะเพื่อสะดวกในการใช้งานเนาะเทให้ดูเลยนะคะนี่เห็นไหมคะ เนี่ยจะได้เป็นแบบเป็นซอสช็อกโกแลตคือเราสามารถทำเองแบบง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็พอทำเสร็จแล้วเราก็คือแช่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ เท่านั้นเองนะคะ โอเคเดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีนี้นะคะหลังจากที่เราปั่นนมมิ้นเสร็จอะค่ะพี่เน่จะมาเทตัวซอสช็อกโก้นะคะซึ่งจริงๆคือเราก็คือเทระหว่างปั่นได้เลยนะคะพี่เน่จะเทใส่ลงมาที่1ออนนะคะ30 ml ค่ะนี่นะคะแล้วเราก็มาเทที่ก้นแก้วแบบนี้ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยพี่เน่จะเทแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะ30 ml ให้เขาไหลลงไปข้างล่างค่ะให้เขาไหลลงไปข้างล่างแบบนี้เนาะนี่นะคะคือเราทำซอสช็อกโก้ของเราเองค่ะเสร็จแล้วนะคะพี่เน่ก็จะมาเทนมมิ้นปั่นค่ะเห็นไหมคะเขาก็จะได้มาเป็นแบบสีเขียวเลยนะสีเขียวสวยเลยไม่ได้แบบว่าสีแบบดูเข้มข้นเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ได้เป็นสีแบบดูสีจัดจ้านมากเกินไปนะคะหอมมิ้นนะคะเนี่ย โอเคเราก็ใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ น่ากินเนาะ เรียบร้อยนะคะเป็นไงบ้างคะอันนี้ก็คือจะเป็นช็อกโก้นมมิ้นปั่นนะคะสูตร16ออนค่ะเราอาจจะมาเทตัวซอสนะคะข้างบนอีกก็ได้เนาะเราทำเองค่ะใส่ไปเลยจะได้ดูเข้มข้นนี่นะคะโอเคเป็นไงหน้าตาน่าทานแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะนี่แก้ว16ออนเดี๋ยวพี่เน่มาทำแก้ว22ออนก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราทำแก้ว22ออนเลยนะคะสูตร22ออนค่ะเราจะใส่นมสดรสจืดนะคะลงมาที่7ออนค่ะหรือว่า210 ml นะคะ โอเค อันนี้นะคะก็คือ4ออนค่ะแล้วก็อีก3ออนนะคะ นี่นะคะใส่ลงมาเลยเสร็จแล้วค่ะพี่เน่จะมาใส่ตัวนมผสมนะคะนมผสมก็จะใส่มาที่2ออนหรือว่า60 ml ค่ะ ใส่เลยเนาะถ้าหากว่าใครที่แบบว่าไม่ได้ผสมเอาไว้นะคะสูตรหวานปกตินี้ก็คือนมข้นหวาน40 ml นะคะแล้วก็นมข้นจืด20 ml ค่ะลองใส่ตามกันมาแบบนี้เลยเนาะตามด้วยไซรัปมิ้นท์นะคะซินยอริต้าค่ะพี่เน่จะใส่มาที่3ปั๊มนะคะ1 2 3หรือถ้าใครแบบว่าอยากจะแบบมิ้นท์มากมิ้นท์น้อยนะคะก็อาจจะลดลงช่วง 20-25 ml ได้นะคะเสร็จแล้วนะคะพี่เน่จะใส่น้ำแข็งมาที่1แก้วนะคะก็จริงๆแล้วเราสามารถใส่แก้วพูนๆหน่อยๆได้เนาะหรือว่าอันนี้ค่ะคือพี่เน่ใส่แก้วเดียวเพราะว่าเดี๋ยวมีความแบบอยากเหลือพื้นที่ไว้นิดนึงนะคะ แล้วเราก็จัดการปั่นได้เลยค่ะ ตัว Romola Blendo ตัวนี้เขาก็จะเป็นเครื่องปั่นรุ่นแบบเก็บเสียงนะคะ โอเคค่ะคราวนี้นะคะเราก็จะมาใส่ตัวซอสช็อกโก้นะคะพี่เน่จะใส่ลงมาที่1ออนครึ่งนะคะ นี่1ออนครึ่ง เนาะ หรือใครอยากจะแบบว่าเข้มข้นมากน้อยใส่ตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะมาเทรอบๆแก้วแบบนี้ค่ะนี่นะคะเทให้เขามีความแบบไหลลงไปแบบนี้นะคะ นี่ เชิบแล้วพี่เน่ก็จะเทนมมิ้นปั่นนะคะลงมาค่ะ นี่นะคะ เราก็จัดการเทลงมาได้เลยชึบ สำหรับแก้ว 22 ออนนะคะพี่เน่มีความแบบเดี๋ยวเราเสิร์ฟเป็นแบบอีกสไตล์หนึ่งให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะเผื่อใครอยากจะแบบว่าเสิร์ฟให้ดูแบบหน้าตาน่าทานมากขึ้นเพิ่มมูลค่ามากขึ้นนะคะเราสามารถที่จะแบบว่าบีบวิปครีมใส่ลงไป top หน้าได้นะคะพี่เน่ก็จัดการบีบวิปครีมเลยนะคะ โอ้ วิปครีมของดิฉันนะคะเสร็จแล้วค่ะเราก็มาบีบซอสช็อกโก้ของเรานะคะลงไปค่ะ สงสารวิปครีมเต็งมากเลยอ่ะ พี่เน่ไม่ได้เขย่าอีกรอบหนึ่งนะคะอยู่ในตู้เย็นนานละโอเคอ่ะนี่นะคะเราก็ได้มาเป็น <laughs> ช็อกโก้นมมิ้นปั่น 22 ออนแบบว่า top หน้าด้วยวิปครีมแบบนี้เลยนะคะอ่ะโอเคเรียบร้อยค่ะ2แก้วนี้นะคะเป็นไงคะสูตรง่ายเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่เน่มาชิมให้ดูค่ะว่าช็อกโก้นมมิ้นปั่นของพี่เน่เนี่ยสูตรนี้เนี่ยได้รสชาติเป็นยังไงเข้มข้นหวานมันยังไงมาชิมกัน โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาชิมแก้ว 16 ออนกันก่อนเลยนะคะกับเมนูช็อกโก้นมมิ้นปั่นค่ะ จะบอกว่าพอก้นแก้วนี่คือแบบว่าได้แบบซอสช็อกโกแลตนะคะมาเต็มๆเลยอะแล้วก็มันจะมีความเย็นความแบบความมิ้นท์นะคะที่แบบเย็นเข้ามาให้เรารู้สึกได้แบบนี้นะคะ อร่อย อันนี้ก็คือว่าจะได้มีความแบบนมมิ้นท์เลยค่ะเนี่ยเย็นๆเลยแล้วก็มันจะมีแบบคือมันช็อกโกแลตแต่มันไม่ได้ถึงขั้นแบบว่ารู้สึกแบบเหนียวแบบช็อกโกแลตอะไรอย่างนั้นนะคะแต่ก็คือมีความเข้มข้นของตัวซอสช็อกโก้ค่ะ คือพี่เนยว่าสูตรนี้ก็โอเคเลยนะ โอ้ยพอเราตักแล้วเราเจอซอสอ่ะ คืออร่อยมาก จริงๆซอสอร่อยมาก อร่อยค่ะดื่มเรื่อยๆหมดแก้วได้เลย <laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดู 22 ออนนะคะว่าสูตรนี้โอเคไหม เข้มข้นอ่ะ เข้มข้นแบบลมหายใจสดชื่น <laughs> เข้มข้นแบบลมหายใจสดชื่นนะคะแล้วเราพอเราได้ทานวิปครีมที่มีซอสช็อกโกแลตราดอะค่ะ คือมันดีมาก เฮ้ยพี่เน่ว่าแบบสูตรนี้ได้เลยนะคะ ไม่ได้หวานเกินไปแล้วก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้หวานน้อยไปอะค่ะคือกำลังโอเคเลยที่แบบทำเป็นสูตรหวานปกติเข้มข้นเข้มข้นได้เลย ไปลองทำกันดูนะคะสูตรนี้ทำขายได้ทำทานที่บ้านก็ได้เห็นไหมคะว่าวัตถุดิบที่พี่เน่ใช้ก็ไม่ได้เยอะเลยนะคะไม่มีวิปปิ้งครีมก็ไม่ต้องใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือใช้แค่นมสดที่เรามีใช้แค่นมข้นหวานข้นจืดใช้แค่ตัว ช็อกโกแลตนะคะแล้วก็มีไซรัปมิ้นท์เพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองแค่นี้ค่ะเราก็จะได้มาเป็นช็อกโก้นมมิ้นท์ปั่นแบบนี้เลยนะคะง่ายๆนะคะ ไปลองทำกันดูเนาะถ้าหากว่าใครที่ได้ลองทำแล้วค่ะมาคอมเมนต์บอกพี่เน่กันหน่อยนะคะว่าสูตรที่พี่เน่คิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะอร่อยไม่อร่อยยังไงเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนหรืออะไรเงี้ยนะคะหรืออยากให้ปรับปรุงแบบไหนบอกมาค่ะเดี๋ยวพี่เน่ก็จะได้บอกว่าเอามาทำให้อร่อยยิ่งขึ้นนะคะหรืออยากจะให้มาแชร์ความรู้แบบไหนเมนูยังไงบอกมานะคะเดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้อีกค่ะถ้าหากว่าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะกดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้ค่ะกับช็อกโก้นมมิ้นปั่นค่ะทั้ง 16 ออนแล้วก็ 22 ออนนะคะอยากให้ลองทำค่ะทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะไปลองทำกันดูนะคะขอบคุณมากที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย